ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ มื้อนี้ตกงานค่ะคุณผู้ชมค่ะอีหาโควิดหาต่ำตับต่ำใส่มันนี่จะเป็นศูนย์หลายอีผียำนามันนี่นะคะจะเป็นศูนย์ค่ะและสิไม่เฮ็ดข้าวหลามค่ะว่าหนึ่งหันคลิปว่าหนึ่งหันตัดไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้นะคะผู้ใดบ่กดนี่ คอยติดโควิดค่ะติดเมื่อสุคนเลยค่ะ บัดนี้สิเฮ็ดข้าวหลามบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดข้าวหลามขายค่ะเพราะว่าโควิดบ่มีอันงานค่ะกะเทศข้าวหลามขาย บังน้อยมันบ่อิ่มค่ะเอาบังใหญ่ๆค่ะบังใหญ่ๆว่าอย่างเดียวผัวบ่ซื้อ ผัวบ่ซื้อจักเทื่อเอาแม่นบังใหญ่ๆนี่เด้อค่ะสิได้เอาบังข้าวหลามแล้วยัดดากนะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย โอ้ยแตกซ้ำ โอ้ย โอ้ยโอ้ยแตกซ้ำหาเอ้ย เดี๋ยว เอาบังง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ บังข้าวหลามนี่ต้องเอาไม้อ่อนไผ่อ่อนเด้อค่ะ เอาไม้ไผ่แก้วมันบ่ติดเกียร์เด้ต้องเอาไม้ไผ่อ่อนอ่อนขนาดใดวะที่อ่อนขนาดจักตอก กัน มัดเข่านี่แหละค่ะ อ่อนขนาดแบบว่าทำไมกระเทยกับซีเมน ทำไมกระเทยกับซีเมนกระเทยหัวโปกแหมทำไมกระเทยจงอางนี่คือกระเทยเถ่าแล้วนะ มันสิบ่ติดเกียร์เด้อ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเอาไม้ไผ่อ่อนๆ หมุนกับว่าได้เด้มันติดอันนั่น เดี๋ยวรีแหนงก่อนรีแหนงก่อน รีแหนงก่อนมันสิแตกอีก ผัวบ่มีพี่น้องเอ้ย ผัวบ่มีผัวบ่จีผัวบ่เซิงค่ะ ลาเป็นกระเทยแบบว่า มันไม่เอาผัวไม่มีหึขึ้นลา เฮ็ดเอาเองหมดทุกอย่างค่ะ ผู้ใดอยากได้เป็นลูกไผ่ก็ติดต่อไว้นะคะ คอมเมนต์ไว้ค่ะ เฮ็ดเป็นเมิดค่ะเฮ็ดป่นปลาใส่อัน เฮ็ดป่นปลาใส่ข้าวละซองเฮ็ดป่นปลาใส่ สั้นไล่ให้ย่ากินก็ได้ค่ะ มาบัดนี้มา ให้ไปแล้วว่าหนึ่งหันนี่มันบ่พอ ตัดเอาไหมค่ะ ตัดอีก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวมูน วิธีการเฮ็ดข้าวมูน ผู้ละคนก็อันให้ข้าวสาร ผู้ละคนก็นึ่งซะก่อน ผู้ละก็มูนก่อน คนละวิธีนะคะ สะดวกวิธีใดก็เอาแล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวสิอธิบายสู่ฟังว่า ส่วนประกอบใส่อีหยังแน่นะคะ มาเด้อพี่น้องค่ะ บ้านพักหมอลำหน้ามีหกค่ะ มากินข้าวหลามค่ะ บ่ทันได้กลับบ้าน กลับบ้านบ่ทันได้ รอเบิ่งงานมื้ออื่นก่อนสิได้เล่นบ่ค่ะ บ่ได้เล่นกันจั่งได้สิกลับบ้าน ยากจะนำอีโควิด ก็ยังว่า จะมันเป็นผู้ใด ลูกเต้าเหล่าก่อผู้ใด พ่อแม่นบ่บอกบ่สอนอีโควิด จะมันสร้าง เป็นศูนย์ ไม้ไผ่บ้านเด้นี่ คุณผู้ชมขา ไม้ไผ่บ้าน อุ้ย นี่มีแต่ขี้ดิน ไม้ไผ่บ้านค่ะ ไปเอาซ้ำนี่ซะก่อน เอานี่มันตากแดดแท้นี่ เดี๋ยวเอานี่ของโฮมก่อน อย่างมันสิแห้ง นี่ เห็นบ่นี่ ลำนี่มันเสียหายไป สิสีกเกียมันให้เบิ่ง คันบั้งข้าวหลามบ่มีเกียนะมันกินบ่แซ่บ บั้งข้าวหลามมันต้องมีเกีย นี่ เกียมันอ่อนๆอยู่ โอ้ย สีกบ่ได้ดอก มันอ่อน มันบ่ทันเผาเนาะ มันเลยสีกบ่ออก นี่เกียอ่อนๆอยู่นี่ เกียอ่อนๆ มันจะกินได้ ความหอม ความหวานของไม้ไผ่มันก็สิแบบว่าเฮ็ดให้อร่อยขึ้นเพิ่มเติม ความนัว นี่พี่น้อง ได้แล้วนี่จักบั้งนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 บั้งค่ะ ล้างมือก่อนค่ะ อันดับแรกค่ะ
บ่ล้างให้งัว
พุ่น แบกกะฮ้องค่ะ เบิ่งพุ่น ลูกสาวค่ะ อีบัวไหลกับอีชมพู่ กับอีเอ็นละอองดาว อีบัวไหล อีชมพู่นุช อีละอองดาวค่ะ สามอี มึงเนี่ย
ที่นี่ค่ะ
เออ อัน <laughs> อย่าขี้เดียดขี้มือเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย จะถ่ายให้มันเห็นไกลๆ เอาแบกกับหมาเป็นยังขากันบัดนี้ เฮ็ดกินค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ถุงมือแล้วมันบ่ถนัดค่ะ ก็เลยไปว่าถอดถุงมือถิ่ม สร้างหัวมันถอดค่ะแต่เฮาจกข้าวเหนียวกินข้าวกับข้าวปากคือเก่าค่ะยองอย่าหน้าแหงแต่ขี้เดียดก็นี่ อย่าโลกสวยคันผู้ใดโลกสวยนี่ ขอลองเยอะๆนะคะ แจ็คน้อยสิไปเผาให้เบิ่ง
ท่านผู้ชมว่าใส่หยังแน่เขาน่ะ
โอ้ใส่อีหยังแน่วะตีนี่มาเบิ่งไกลๆเอามาเบิ่งมาเบิ่งส่วนประกอบส่วนผสมค่ะของสาวจงอางอันนี้สูตรสาวจงอางเด้อค่ะ16 16 8 8ค่ะ16 16 8 8ค่ะสูตรเสมอค่ะ ใส่ข้าวนี่ไปนึ่งซะก่อนค่ะนึ่งให้มันประมาณ 80% ค่ะนึ่งบ่ฮอดอัน นึ่งบ่ฮอด 100% ดอกหรือสิ100ก็แล้วแต่ไผมันมักไผมันก็แล้วแต่แต่ว่าเขาไม่เห็นบ่ได้นึ่งโดนปานนั้นดอกนึ่ง 80% บัดนี้ก็เอามะมูนใส่กะทิใส่น้ำกะทิลงไปค่ะทั้งหัวทั้งหางล่ะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็มีเผือกค่ะเผือกนี่ใส่เพื่ออีหยังกินเผือกค่อยสั้นกินมันค่อยเสียกินในเผือกทั้งมันค่อยทั้งสั้นทั้งเสียกัน <laughs> เสียเอาไปให้ผัวกินนะแต่ผัวเสียหัวสั้นนะ คันผัวบ่เสียหัวสั้นก็จะคิดว่ากะลา มึงเนี่ยบางใหญ่ๆว่ามันอีหยังเนี่ยผัวบ่เสียจักเสีย
เพียเจ้าของเลยมั้ย
มาเสียบางใหญ่นี่ค่ะ
เพียเจ้าของ
ผัวนี่อนาคตผัวเผาข้าวหลามบางใหญ่นี่บ่ได้เผาว่าสิกินอิ่มกินอย่างเดียวผัวบ่เซิงค่ะก็เลยเฮ็ดประชดผัว ศูนย์ <laughs> ฮอดใส่แล้วว่าหั่นนี่ฮอดใส่เผือกติ
อืม
ใส่เผือกใส่มันใส่หยังก็แล้วแต่แต่ว่าบัดนี้สาวจงอางใส่ฮอดอันบักพร้าวอ่อนเด้อค่ะ
มันต้องเฮ็ดสุกบ่
มันสุกก็ได้บ่สุกก็ได้เพราะว่ามันถ้าข้าวเดียวมันก็สุกแม่ค่ะเพราะเฮาเอาไปเผาข้าวเดียวมันก็สุก เฮาสินึ่งก่อนก็ได้หรือบ่นึ่งก็ได้แล้วแต่ค่ะบักถั่วดำบัดนี้สิ่งสำคัญสิ่งที่แข็งที่สุดในบริเวณนี้คือบักถั่วดำ
ถั่วดำเด้ อืม
บักถั่วดำเฮาต้องแช่ข้ามคืน
ไปใกล้ๆมัน
คันบ่แช่ข้ามคืนนี่กินบ่ได้เด้อค่ะบักถั่วดำนี่ค่ะ
อืม
ค่ะก็กินหินอีกค่ะ
อืม
กินหินแล้วว่าแล้วมันพุกคุยย่อยบักถั่วดำต้องแช่น้ำข้ามคืนนี่เห็นบ่
อืม
ตาว่าเฮาบีบจังซี่ เนี่ยบีบคันมันเละ
ต้องได้ต้มป่ะนี่
บ่ต้มก็ได้ว่าแต่แช่ข้ามคืนแต่ว่าคันต้มก็จะนุ่มมากคันต้มก็จะนุ่มมากจะอร่อยมากจังซี่แหมค่ะ
บ่ต้มมันแข็ง
คันต้มน้ำมันจะสิแบบว่า นุ่มคักบักถั่วดำนี่เฮ็ดให้มันนุ่มที่สุดล่ะมันจังสิแซ่บคันถั่วดำมันแข็งก็บ่แซ่บค่ะ บัดนี้การใส่กะทิลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลโลนึงนี่ เหลืออยู่ซ้ำใดล่ะ นี่ใส่ซ้ำนี่ อย่าใส่นี่ให้มันเหลืออยู่ซ้ำนี่
เขาเท่าใด
ข้าวสามถ้วยดอกอัญชันก็แล้วแต่สิใส่หรือบ่ใส่ผู้ลางคนคันสมมุติว่า เดือน10เนาะเดือน10มันสิเดือน10เดือน9เดือน10เนาะมันสิมีดอกศพอีเอียงดอกดินนั่นไหมค่ะ ดอกดินหรือดอกศพอีเอียงนั่น
เอียง
เฮาตำดอกศพอีเอียงดอกดินใส่มันสิสีงามสีมันสีม่วงสีมันสีม่วงแบบนั้นเลยสีสีม่วงแบบถุงนั่นเลยดอกดินนั่นดอกศพอีเอียงน่ะ
ขอถามแทนท่านผู้ชมแหน่ศพอีหยังมันอีหยัง
ดอกโอ้บ่แม่นดอกศพอีเอียงเว้าผิดดอกศพอีแห้ง
เป็นจั่งใด
มันสิเป็นคือศพแห้งนี่ มันสิเป็นดอกดินเขาเอิ้นดอกดินภาษากลางเรียกดอกดินคันภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นดอกศพอีแห้ง นั่นสิโผล่ขึ้นมาเป็นอัน ขึ้นมายาวๆแล้วก็สิเป็นดอกสงอกอยู่นี่ดอกสีม่วงๆแต่กินสดบ่ได้เด้ค่ะมันคัน
อืม
มันคันแต่ว่าเฮาเอามาตำแล้วกรองเอาน้ำมันตอนตำมันสิเป็นน้ำสีดำๆดอกน้ำตะขี้เดียดคือน้ำขี้ตมนี่น้ำดำๆคือน้ำตมนี่
อืม
แต่วันพอสุกแล้วมันสิเป็นสีม่วงม่วงแบบงามก็ม่วงเขากำอีกงามก็เขากำอีก
อืม
วันทอ นะคะอันนั้นคือภูมิปัญญาค่ะ
อืม
นะคะใส่ใบเตยก็ได้ค่ะคำพูดมาหอมก็ใส่ใบเตยค่ะอันนี้บ่มีใบเตยค่ะ บ่มีใบเตยค่ะเฮาสิเอาบางน้อยหรือบางใหญ่
บางใหญ่
นะ
บางใหญ่ตัวเปี้ยเจ้าเนาะ
เอาบางใหญ่อันแบบผัวตายบ่
อืมบ่ตายบ่รู้
อ๋อ นี่ บางนี่สิเอาให้ผัว สิให้ไปให้ผัวบางนี่
หมดหมอ
ผัวบ่เซิง ผัวบ่เซิง ผัวบ่เซิงหลายสิเอาไปประชดมัน นี่ กินแล้วก็หูจักสำนึกแน่หูจักทำการบ้านแน่ยามมื้อคืนกินแต่เหล้าเข่าบ่แดกแดกก็บ่เข่า หากินหัวมันนี่สร้างคักซะ จังซั่นล่ะ
โอ้ แหน่อาชีพใหม่ขายบังข้าวหลาม
อาชีพใหม่ขายบังข้าวหลามช่วงโควิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ ความมันบ่ต้องห่วงความแซ่บบ่ต้องห่วงใส่เกลือน้ำเด้อลืมข้าวว่าใส่เกลือพร้อมเด้อค่ะ ใส่เกลือพร้อม
บอก
ลืมข้าวว่าใส่เกลือน้ำคันว่าใส่เกลือบ่แซ่บเด้อ หนึ่ง บวชหยังกะสร้างของหวานทุกชนิดค่ะบ่ว่าสิเป็นของหวานบ่ว่าสิเป็นข้าวผัดหรือบ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตามแต่ค่ะถ้าว่าใส่เกลือนี่คือว่าแซ่บค่ะมันสิหวานแบบหวานลอยๆหวาน ลอยไปค่ะหวานไปค่ะหวานหวานเลี่ยมๆไหมค่ะหวานบ่แซ่บหวานบ่นัวหวานบ่เลิศบ่ฉ่ำคันใส่เกลือเข้าไปปุ๊บนี่ มันสิดึงความหวานออกมาดึงรสชาติออกมาเกลือทุกชนิดเลยอาหารนี่
ก็ต้องมีเสียง
นะคะ ต้องมีความแซ่บเพราะว่าเกลือนี่ก็เป็น แร่ธาตุชนิดหนึ่ง เป็นแคลเซียมชนิดหนึ่ง นะคะ เฮ็ดให้อาหารมีรสชาติเพิ่มขึ้นแซ่บนัวขึ้น แม่นเฮาใส่แต่น้ำปลาก็เค็มแต่น้ำปลาจอดหลอดค่ะต้องใส่เกลืออย่าใส่หลายใส่แบบว่าพอให้ดึงรสชาติซื่อๆค่ะ
บ่หมดอีหลีบ่ของ อืม
คุณ บักหลายเด้อค่ะเดี๋ยวสิไปเผาให้เบิ่งเด้อ เผาบัดนี้ก็สิบ่เผาธรรมดาเด้เผาแบบสาบ เผาแบบสาบผัวพร้อม
อืม
ให้มันสำนึกแน่ กินแล้วก็เฮ็ดการบ้านให้เมีย เสียงควนจากเตาเผา
หลายอยู่ว่ะ
13 ละ
ย่ามนี่แหละค่ะย่ามเฮ็ดข้าวหลามย่ามหนาวๆนี่ค่ะเทิงดังไฟเทิงอันเฮ็ดข้าวหลามเทิงได้กินพร้อมต้องยอกเด้อพี่น้องค่ะบ่ยอกนี่เขาบ่เต็มเขาบ่เขาไปเต็มบ้างเต็มนี่มันก็สิเป็นนี่มันสิเป็นอากาศอยู่หม้องนี้ว่างอยู่หม้องนี้แน่ว่างหม้องนี้แน่ว่างหม้องนี้แน่คันสมมุติว่ามันบ่เต็มนะแล้ววันนี้อีกอย่างหนึ่งก็บ่ติดเกียร์ค่ะคันบ่ยอก แต่ว่ามื้อนี้ก็50 50เด้อว่าสิติดหรือบ่ติด
ที่ต้องไป
แล้วแต่ไม้คือกันไม้บางชนิดจังไม้สร้างปลาไม้อีหยังสิมันสิติดเกียร์ดีเพราะเกียร์พวกนั้นเกียร์มันหนา
ไม่สร้าง
ไม้สร้างปลามันสิเกียร์หนา แต่ไม้ไผ่บ้านนี่ก็แล้วแต่แบบว่า แล้วแต่สายพันธุ์แหมแล้วแต่แบบว่า แก่ว่าอ่อน เอานิยายกับมันบ่ได้ค่ะ เอาบางน้อยเนาะมันจังกินแซ่บเนาะ
หืม
หวานหอม ไม้ไผ่ที่เหลือนี่แบบว่าเฮาหมกปลาเฮาเฮ็ดอีหยังใส่นี่ก็หอมแซ่บเด้เพราะว่าความหวานจากไม้ไผ่นี่มันสิซึมซับลงไปในแบบว่าหมกปลาหมกอีหยังของเฮานี่ แบบว่าเอาปลาสดๆนี่ยัดลงไปนี่เฮ็ดหลามเฮ็ดอีหยังจังไก่หลามไก่อีหยังสิคือกันค่ะ สาวจงอางเคยไปซื้ออันกินเขาเจ้าเฮ็ดหลามไก่ขายอยู่ข้างทาง มันสิแบบว่าแซ่บหอมเป็นพิเศษนะคะข้าวหลามนี่หลามไก่ใส่อีหยังนี่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆค่ะ กดติดตามผัวไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ผู้ใดบ่กดติดตามบ่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจไว้ขอให้เป็นโควิดค่ะ <laughs> ดูแลสุขภาพให้ดีพี่น้องค่ะบ่ร้ายใหญ่ห้างนะคะบ่บอกกับบ่ได้หัวบ่เอาผัวกับบ่มีแห้งค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เป็นห่วงพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ ออกไปนอกบ้านไปทางไกลทางไกลก็ใส่แมสปิดหน้ากากไว้พร้อมคันย่านมันค่ะก็ใส่หมวกกันน็อกค่ะคันย่านค่ะก็ใส่หมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่แมสปิดพร้อม หรือกระซันกะเอิญอยู่เฮือนค่ะบ่ต้องไปใส่ค่ะ กินข้าวอยู่เฮือนค่ะ ห้ามออกไปใส่ที่มีแบบว่าซุ่มเสี่ยงนะคะกระเทยก็แยกไปแลนใหม่คักหลายหูจักอยู่เฮือนอยู่ซ่านแน่